2-0นะครับ คู่ที่สองเนี่ย พบกันระหว่างสภ.ผักไห่ชุดสีน้ำตาล กางเกงดำ เจอกับสภ.พระนครศรีอยุธยา ชุดสีขาวกางเกงสีน้ำตาล
ขอบคุณเจ๊อ้อมด้วยนะฮะวันนี้เอาเสื้อมาให้นะฮะขอบคุณด้วยนะครับ
คู่ รอบรองคู่ที่สองนะครับ
ติดสินบนแต่วันนี้ยังไม่ได้เบียร์เลยฮะโอ้ยขอโทษทีนะฮะโหกล้องนะฮะ
ใครชนะเข้าไปชิง กับสภ. ท่าเรือนะครับ
จับอยู่นะฮะขอโทษทีนะเป็นน้ำปานะแล้วกันนะฮะ
สภ.ท่าเรือปากท่า
สารวัตรกล้องว่าไงวันนี้ไม่คล่องคอเลยพี่เฮ้ย
ของ เจ้าของช่องนะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดสารวัตรกล้องไม่ตกรอบนะพี่ก็ไม่มีใครจัดการตรงนี้ดีแล้วท่าน ถือว่าเสียสละเป็นอย่างมาก <laughs> หยอกหยอกนะ
แค่ท่าถ่ายรูป มีการหันหลังให้ ดูทางนู้นพระนคร เขามีอะไรดีทางนู้น
ในพระนคร
พระนครศรีอยุธยานะ
เป็นไงครับมาดูความพร้อมนะของทางด้าน พระนครนี่โอ้โหมีทั้งธงมีทั้งป้ายมีทั้งโอ้โห ของมาเต็มคาราเบลว่างั้น
อลังการงานสร้าง
โอ้โห นี่โดยโค้ชบูนะฮะนี่โค้ชบูเนี่ยกล้องจับไปที่โค้ชบูอยู่นะใส่หมวก โค้ชบูพี่แอดมาเชียร์พี่นะโค้ชบูนะนี่พี่แอดนะพี่นะนี่พี่แอดอยู่นี่พี่มากำลังถ่ายรูปนะโดนโค้ชแบะนะครับอีกฝั่งโค้ชแบะนะฮะนี่กล้องแพนมาครับนี่ของทางด้านผักไห่ครับโค้ชแบะนะ แบะกับบูเจอกัน
นี่ผักไห่ค่ะ
โอ้โห
รอบที่แล้วเขาก็ชนะ
ขอบคุณด้วยนะครับมาตากล้องนี่แพนตามโค้ชกเลยทีเดียวนะ
บางปะหัน
คู่นี้ใครชนะนะครับจะเข้าไปเจอกับท่าเรือนะครับที่ชนะอุทัยไป 2-0 นะครับเมื่อสักครู่นี้
อลังการมากเลย ใครชนะจะเจอกับท่าเรือ อันนี้ ผักไห่ค่ะ
เราชิงชนะเลิศนัดที่3นะครับหันตรานะครับ ส่วนวันนั้นก็จะเจอกับผมอีกแล้วนะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับท่าน วีสุจริตปัญญานุมาพรนะครับ หมายเลข26ของผักไห่นะครับที่ติดต่อมานะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ทางด้านพระนครต้องขอประทานอภัยนะครับเรื่องรายชื่อนะครับมีมาให้จริงนะครับแต่ตอนนี้ต้องใส่เอี้ยมนะฮะเพราะว่า
เสื้อมันคล้ายๆกันนะคะเขาก็เลยให้ใส่เอี่ยม
เสื้อสีเหมือนกันนะ ในผู้กองโด่งคนไหนครับผู้กองโด่งครับวันนั้นทำไป3ประตูนะผู้กองโด่งนะโอ้โหทำแฮตทริกให้ตัวเองไปนะครับ เป็นทางด้านของผักไห่นะครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนครับอ้าวนะครับมาชมกันครับใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศอันดับที่1หรือใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศลำดับที่3เดี๋ยวต้องติดตามชมกันครับ นี่มีพี่ยอดชายเดชเล นะ เดี๋ยวผมลองดูเบอร์ที่กางเกงไม่รู้จะตรงกับเบอร์เสื้อหรือเปล่า เปิดขึ้นไปครับจังหวะนี้จะชักไปเลี้ยงลงไปครับเป็นจังหวะนาทีแรกเฮ้ยโอ้โหเกือบไปครับแล้วมีโอกาสได้ยิงไปยังไม่ได้ยิงครับสกัดที่ออกมาครับผักไห่โอ้โหนาทีแรกเกือบจะโดนนาทีแรกก็เกือบจะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันเลยโอ้โห แม่เกือบไปครับโอ้โหโค้ชแบกเป็นยังไงครับดูโทรศัพท์นะครับดูเฟซเลยครับว่าโอ้ยแม่เป็นประตูที่โดนไวที่สุดหรือเปล่าเอายังครับนึกว่าโดนไวที่สุด
มีลุ้นนะคะ
หัวใจจะวายหัวใจจะวายนะเล็งเห็นมุมแล้วครับเล็งเห็นมุมแล้วว่ามาทางด้านของพระนครนี่เข้ามาทางไหนโอ้โหนี่จำได้กิษณุนี่หัวริมๆคนเดียวนะฮะแล้วก็พี่ยอดชาย พลิกหนีได้ไหมตรงนี้ยังไม่ได้ก็คืนไปที่ผู้รักษาประตูครับ ของพระนคร
ถ้าคอนใส่เสื้อกั๊กสีเขียวนะคะเพราะว่า เสื้อเขาจะสีคล้ายๆกันกับผักไห่
ประตูนี่กฤษฎีนะครับคนเยี่ยมนะ
ก็ต้องใส่
โอ้โหลูกไกลแล้วจังหวะนี้ต้องเตะทิ้งครับโอ้ย มาพระนครไม่ฟังอีลาค่ายลมครับตั้งแต่นาทีแรกเลยครับบุกลูกนี้ โอ้ในใจอ้อมอย่างนี้ได้ค่อยแซวสนุกหน่อยนะ โอเครู้เรื่องกับเบื้องเครื่อง เปิดขึ้นมาครับกฤษณุยังไงครับไม่ถึงบอลครับลูกนี้แล้วมาที่ทางด้านของผักไห่ครับมาผักไห่เปิดลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านแผงหลังครับของ พระนครเช่นเดียวกันยอดชายเดเลยอดชายวนไปวนมาวนไปวนมาโอ้โห วนเหมือนหมวดยุทธอีกแล้วนะหมวดยุทธคู่เมื่อกี้ก็วนอย่างเงี้ยแหละฮะ
ละครบุก
ไหนพี่ยุทธไปไหนแล้วหมวดยุทธ แล้วพวกกันนะพี่นะรู้เรื่องแม่นะเอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับมาออฟไซด์เยอะเลยครับ
ล้ำหน้าค่ะ
สวิตครับสวิตอามาตโพสีครับ ขอบคุณสทโยด้วยนะครับสุภกรแก้ววิบูลพันธ์นะครับแล้วก็ทางด้านของท่านประธานสภานะครับ ท่านพงศธรนะครับ
ผู้ใด
ถูกเข้ามาครับเตะทิ้งลูกนี้ออกไป ถือหลังไปครับมา เดี๋ยวกระแทกลูกนี้ ให้มายังไม่ขายบอลครับเปิดเข้ากลางมา แล้วกฤษณุครับกฤษณุ ยังได้บอลอยู่กฤษณุนี่แมตช์ที่ผ่านมานะครับมี ทำประตูไปตีเสมอไปด้วยนะครับประตูนั้นทำให้ มีผลเลยนะครับประตูตีเสมออย่างไวนะครับตรงนั้นเอาแล้วครับตักขึ้นมาครับให้มาที่ทางด้านของสวิตครับสวิตนี่ขึ้นมาสวิตไปเองครับสวิตแต่อ้อมหลังสวิตไปเองใช้ความร่างใหญ่ไปไม่ได้แล้วมาแผงหลังครับของธนาพระนครครับโอ้โหคู่นี้เนี่ยถึงพิงพิงพลิกถึงขิงถึงขาดเลยตะไคร้ลูกยังไม่ออกครับเมื่อกี้ยังอยู่บนเส้นแล้วไงครับมา
ตอนนี้ผักไห่นะคะ ยังไม่ออกครับ ผักไห่ได้ครับ
นอนกองเอาเยาะไปโอ้ยซอยคอยแน่ซอยคอยแน่โอ้โห สุวิทย์นะครับเมื่อสักครู่ครับที่ เจ็บนะครับแล้วล้มลงไปครับ มีคิกลูกนี้ครับ ผักไห่ครับ จิรเมธนะครับ ภาพเมืองซอน ท่านสามารถรักษาศักดิ์กันเองนะครับโอ้สวัสดีครับท่านสวัสดีครับมาสวัสดีครับพี่ โอ้ยพี่ธีระมั่งมีก็มานะสวัสดีครับพี่นะ พี่อ้อมไปขุดจากไหนมาวะเนี่ย ขุดธีระมาจากไหนมา เตะทิ้งมาก่อนครับ ยอดชายจะเก็บบอลจังหวะนี้แต่หลังจากที่บุก เพลินๆแล้วตอนนี้นี่ กลับเป็นทางด้านของ ผักไห่นะครับเริ่มจะตั้งเกมได้บ้างแล้วนะครับ
คอยดูนะคะว่า พระนครกับผักไห่
ซ้ายมือชมพูนี่แบะพี่แบะนะครับขวามือสีดำนี่พี่บูนะฮะโอ้โห
ใครจะชนะ ถ้าทีมไหนชนะนะคะเข้าไปเจอกัน
ทั้งแบะทั้งบูเลยว่างั้น
ท่าเรือกับท่า
พวกการสำคัญเสมอครับมาครับปาดเข้ามาลูกนี้ เข้ามือของผู้รักษาประตูครับของ ผักไห่ครับ
ถ้าตามรูปแบบเกมตอนนี้ก็คือพระนครเขาจะบุกอย่างเดียวเลย
กฤษฎีโอ้โห
พระนครเขาจะใส่ในเสื้อกั๊กสีฟ้า สีเขียวค่ะไม่ใช่สีฟ้าสีเขียว
มาครับเราเรียงบอลขึ้นมาครับพระนคร คราวที่แล้วนี่สุวิทย์นะครับ ของผักไห่นะครับเคยยิงได้นะครับ หมายเลข69เนี่ยนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูนะครับของพระนครนะครับเดี๋ยวผมหาชื่อก่อนนะครับมันไม่ได้ลง KG มานะครับ
นี่ครึ่งแรกนะคะ
ถูกเข้ากลางมาครับ เป็นทางด้านของผักไห่ครับเปิดยาวขึ้นมาซัดลูกนี้ลูกยังไม่ออกครับผักไห่เจอกับกิตสนุ สกัดบอลทิ้งออกไป เราไปเจอกันอีกทีวันที่3นะครับ กันยา ช่วงเวลาบ่าย 2นะครับ มาที่สุวิทย์ครับอมาตย์โพสี แล้วยังอยู่ที่ผักไห่ครับ
โอ
เลี้ยงบอล้ไปครับนี่ครับ เลี้ยงบอลขึ้นมาครับ ครับ เดี๋ยวมีเจ็บครับยิงลูกนี้กระชอกออกมาคว้าไว้ได้ครับ อาจจะทางด้านของชนะพัฒน์นะครับ ชนะพัฒน์พงษ์สถิตนะครับ มีเจ็บครับทางด้านของผักไห่ครับ ดูเพื่อนด้วยครับพี่เลี้ยง
บวกแรงอยู่เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ มีการนับ10นะคะพระนครนับ 10
เมื่อสักครู่นี้ ร้อยตำรวจเอกนะครับธนพัฒน์นะครับเป็นผู้กองโด่งนะนี่กระชากลากเลื้อยไป
มันคือเกมกีฬานะคะ มันก็จะมีผิดพลาดกันบ้าง
นะ ผู้ตัดสินนะครับให้ออกมาปฐมพยาบาลด้านนอกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีประตูนะครับเจ็บด้วยนะครับ
แต่เมื่อกี้เสียงดังมากเลย อืม คู่นี้
ทีของโดครับเปิดยาวขึ้นมาครับ ตรงนี้ลึกมากไป ยังเสมอกันที่0-0เด็กส่งไปแล้วครับมาแล้ววิ่งไปเก็บมา จิ้มตรงนี้ขึ้นมาครับออกข้างไปเป็นทางด้านของพระนครครับกฤษณุทุ่มเข้ากลางมา เปิดไหลเข้ามาครับที่เส้น กรอบเขตโทษให้มาที่ยอดชายเดเดยอดชายไม่ผ่านครับที่สุจริตปัญญานิวาพรตักลูกนี้ขึ้นมาให้มาที่สุวิทย์ครับสุวิทย์ช้าไปนิดนึงครับแหมลูกมันไม่เป็นใจครับมันวนเข้าข้างในครับ เปิดจังหวะนี้ ลูกยังไม่ออกครับ อยู่หลังมา พระนครได้บอลอยู่เปิดลูกนี้เข้าหัวไหมเข้าหัวของทางผักไห่ครับ แล้วมาครับที่ แดนกลางยอดชายให้พี่โด่งอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหผักไห่ก็เรียกว่าสู้ดีกฤษณุครับเปิดขึ้นออกทางด้านขวา โอ้โหบุกเหลือเกินนะครับมาตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับสำหรับพระนครแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ กฤษณุพระนครทุ่มเข้ามา บอกว่า กฤษณุเปิดขึ้นมาใหม่ดีกว่าว่างั้นมา เปิดยาวลึกขึ้นมาครับลูกนี้โอ้โหมีตัวครับของพระนครครับเข้าขวายังไปไม่ได้ครับยังบังไว้ครับแล้วลูกนี้ไม่มีอะไรครับสกัดที่บอลสุจริตมองหาเพื่อนแล้วแม่หลอกลูกนี้ตายออกทางด้านข้างมาให้มาที่ธีรเมธ
ผักไห่ได้บอลนะคะ
ตักซ้ายลูกนี้ขึ้นมายาวมาไม่เจอใครแผงหลังพระนครมงกลับขึ้นมาแล้วมงกระโดดขึ้นแย่งกันมงอยู่ นี่พระนครก็ต้องคืนหลังไปที่ผู้รักษาประตู พระนครจ่ายขนาดเส้นขึ้นมาครับ ผักไห่ พยายามจะเปิดลูกนี้ขึ้นมาผู้ตัดสินไม่ดีว่าอะไรครับต่างคนต่างล้มไปแม้ไม่รู้จะเป่าให้ใครเพราะล้มด้วยกันทั้งคู่ ที่พระนครอีกครั้งหนึ่งพระนครใส่ชุดเอี้ยมเขียวนะครับ เปิดยาวขึ้นมาครับลูกนี้ลึกเข้าสองของผู้รักษาประตูครับนายกฤษฎี พลเยี่ยมนะครับ ใครส่งเข้าประกวดมาเตะเปิดซัดยาวขึ้นมาเลยครับลูกนี้จะข้ามหัวกฤษณุไหมกฤษณุก็เตะซัดยาวเลยไปไหมล่วงลูกนี้โอ้โหเอาเฮ้ยแม่เกือบไปนึกว่าเทวดากลางร่มซะแล้วโอ้โห มีกระชอกเหมือนกันแต่ไม่ถือว่าเสียอาการแต่ลูกนี้สงสัยเพื่อนเจ็บครับเตะทิ้งก่อนไม่มีนะเพื่อนไม่มีเจ็บนะ แต่พระนครนี่โอ้โหขนทางด้านกองเชียร์มาด้วยนะขอเสียงกองเชียร์พระนครหน่อยสิครับ โอ้ย จะแพ้ได้ไงกองเชียร์ของสพมหายมีไหมครับ อย่างที่บอกครับไม่เข้าข้างใครครับ มาที่ยอดชายเด็กเมฆจ่ายลูกนี้เข้าไปแล้ว สิริสุจริตนะครับบางบอลลูกนี้แหม่ไปรวบครับตรงนี้ขอโทษขอโพยกันครับ โค้ชเนี่ยความเป็นโค้ชนี่ของ
ยังไม่ มีประตูนะคะทั้งสองทีมนะ
ทั้งสองทีมเนี่ยคือ รู้หน้าที่นะครับมันต้องอยู่ในเส้นเทคนิคนะ อยู่ในเส้นเทคนิค เปิดลูกนี้ครับโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่าเลยนะครับมา เรียกบอลขึ้นมาครับทางด้านของ อันนบนะครับ เอาเลยครับจังหวะนี้ครับผักไห่หลุดขึ้นมาครับจี้ขึ้นมาแล้วไงครับจังหวะเข้าซ้ายยิงครับโอ้โห ยังพลิกไม่ได้ครับผู้รักษาประตูครับโอ้ยหัวใจจะวายจังหวะหลุดจังหวะแรกด้วยนะครับโอ้ยไม่เคยหลุดมาก่อนเลยนะฮะเพิ่งหลุดครั้งแรกแล้วมีโอกาสที่จะทำประตูแล้วต้องขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับทางด้านของพระนครเอาทางด้านท่านสามารถรักษาศักดิ์ลงไปแล้วไงครับมาเปลี่ยนนะครับโอ้โหหัวใจจะวายหัวใจจะวาย
เฉียดเสา ค่ะ นิดเดียวจริงๆค่ะนิดเดียว
ชมภาพช้าได้นะครับที่เพจเฟซบุ๊กนะครับจุฬา
ได้ลูกเตะมุมนะคะผักไห่ได้ลูกเตะมุม
เป็นลูกเตะมุมครับ
มีลุ้น one two three
เปิดยาวขึ้นมาโอ้โหลูกนี้ลึกมากไปครับ
ไกลแต่เขาก็ยังได้ลูกอยู่ เฮ้ย ซัด อ้าว
เมื่อกี้เอาท่านพรศักดิ์ออกมานะครับแทน ออกมาแล้วให้ที่สามารถลงไปแทนนะครับนี่ครับสามารถนะครับพรศักดิ์ออกมาโอ้โหเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดถ้าผักไห่นี่ขึ้นนำก่อนนี่เรียกว่า ล็อกถล่มเลยนะอ้าวนะโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับบางกลมมีลมข้างในนะครับ หัวใจจะวายกองเชียร์หัวใจจะวายโอ้โหส่งแม่บงแม่บ้านพิตรงพิตตี้มาเพียบเลยแต่ยังไม่ได้มีเสียงเชียร์เลยแม้แต่แอะเดียวนะจ่ายทะลุช่องตรงนี้แม่ลึกมากไปครับ
ลึกไปค่ะ
สุวิทย์นะครับอำมาตย์โพสีนี่ ยัง ไม่ได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้โอ้โหยังยิงสวยด้วยนะครับถ้าไม่ปัดนี่ เป็นประตูแน่นอนครับ ผู้กองโด่งพยายามจะกระชากไปนะครับเมื่อสักครู่นี้แล้วโดนสกัดทิ้งออกไปครับเป็นลูกทุ่มครับของธนพระนคร สามารถครับ สามารถวันนี้เอาแม่บ้านมาด้วยเปล่าไม่รู้ ผักไห่ครับตัดจังหวะนี้ไม่ได้ลำเลียงบอลขึ้นมาให้มาครับที่ทางด้านของสุวิทย์สุวิทย์มองเพื่อนนิดนึงแล้วจ่ายกลับเข้ากลางไปแล้วเกือบจะเหยียบบอลแล้วยังไงครับยังไปได้ไหม
ส่งครับ
ไหลเข้ามาครับที่ทางด้านของอนบครับอนบตักขวาลูกนี้ถึงใครไหมวิษณุ ช้าไปนิดนึงครับ
ซัดได้
แล้วทางด้านของสุวิทย์ครับโอ้ยให้มาลูกนี้เกือบไม่ได้ไงครับก็คือหลังมาครับ ให้มาที่อนบครับสูงอยู่อนบล็อกเข้าซ้ายอนบยิงเลยครับวันนี้ไม่มีน้ำหนักแล้วครับจังหวะไปปั๊มบอลนะฮะ
แล้วก็ยังไม่รู้นะคะ
โอ้โห ไปไปมามายังไงไม่รู้ โดยสามประตูครับของพระนครเปิดมาไม่ผ่านผักไห่ครับดักไว้ที่แดนกลาง แล้วเตะเปิดบอลยาวขึ้นมาปาดหน้าเค้กมาที่ยอดชายเดเลยอดชายตากลูกนี้ยาวขึ้นมามีตัววิ่งทำทางขึ้นมาครับแต่ทางด้านของผักไห่ครับก็สกัดทิ้งออก ทางด้านข้างไป โดยหมายเลข23นะครับก็คือเมธาสิทธิ์ครับ โอ้โหวันนี้นี่ขอบคุณพี่แอดนะซื้อซาเปามาให้นะฮะ มาให้นางรับทานประธานสโมสรลิเวอร์พูลอยุธยานะครับ นะ และอ๋อหมดยุทธโซโล่ไปอันแล้ว มาที่ยอดชายยิงไม่ข้ามมาไม่ยอดชายเดเล่โอ้โหชื่อเขาชื่อยอดชายเขาเป็นชายหนุ่มเมียหนึ่งลูกสามแล้วโอ้โห โอ้ยเกือบไปครับมายอดชายเดเล่ครับ เอาครับยังสู้กันอยู่0-0ครับคู่รอบรองชนะเลิศนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งจะชมไลฟ์สดทางด้านเพจจุฬาใหม่ๆนะครับจุฬา ถ่ายทอดตั้งแต่คู่แรกแล้วนะครับจนตอนนี้คู่ที่2นะครับคู่ที่2ในการพบกันระหว่างพระนครอยู่ในชุดเอี้ยมเขียวนะครับกับผักไห่นะครับอยู่ในชุดเสื้อสีเข้มนะครับเลือดหมูนะครับ สุจริตโอ้โห เกือบไปครับเกือบไป ไปที่เมธาสิทธิ์แล้วทางด้านวิษณุครับตักมาลูกนี้ เปิดมาถึงทางด้านสุวิทย์ไหม มาที่สามารถครับสามารถรักษาสัตว์ให้ยอมมาที่ยอดชายเดเล ลูกนี้ไม่ได้ครับผู้สินบอกลุกขึ้นมา อ้าวจังหวะนี้ยกกิ้งขมับหงายไปครับในกรอบเขตโทษแล้วมาที่สามารถรักษาสัตว์ครับสามารถรักษาสัตว์เปิดขึ้นมาแถว2ลูกนี้มีใครไหมมาโดนพึ่งไหม มาที่ยอดชาย มียศมีตำแหน่งทุกคนนะผมบอกว่าให้วางไว้ฮะกับทางด้านของริมสนามก่อนนะฮะมาที่พี่สามารถครับโอ้โหเปิดลูกนี้ พี่สามารถในเกมที่ผ่านมามี ส่วนร่วมในการทำประตูนะครับด้วยนะครับ
แต่ลูกมุม
ใครเป็น FC นะครับเดี๋ยวก็ไปเองที่8ที่9นะครับรอต่อที่นะครับ
พระนครได้ สัญญาณค่ะ
วันนี้ออกหลังไปเองครับ ครับคุณลิเบรกตอนนี้ครับกองชมกองเชียร์อยากจะเชียร์อะไรก็ตามสบายเลยครับ